สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พบกับบอกเล่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาดูเรื่องการผันที่ไม่เป็นไปตามกฎกันอีกแล้วค่ะ รอบนี้นะคะเป็นเรื่องการผันตัวรือที่ไม่เป็นไปตามกฎ หรือว่าในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่ารือพุยคิวชิกนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาการผันตัวรือที่ไม่เป็นไปตามกฎเนี่ย เราต้องกลับมาทบทวนความจำเรื่องการผัน อาร์ อ หรือว่า อาร์ อ โย กันก่อนนะคะ ยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยว่าการผัน อาร์ อ หรือว่า อาร์ อ โย ในคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์ในภาษาเกาหลีเนี่ย หลักการคืออะไร หลักการก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นคำที่ลงท้ายด้วยสระอา หรือว่าสระโอ แล้วแล้วก็ให้ผันด้วย อา หรือว่า อาโย นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ เอ่อ แต่ว่าถ้าเป็นคำที่ลงท้ายด้วยสระอื่นๆที่ไม่ใช่สระอา หรือว่าสระโอ แล้วแล้วก็ ให้ผันด้วย อ หรือว่า อโย นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โปตา โปตาที่แปลว่ามองหรือดูนะคะ เอ่อ เป็นสระโอใช่ไหมคะ ก็ต้องผันด้วย อา หรือว่า อาโย ก็กลายเป็น พา หรือพาโย นะคะ คำต่อไปนะคะ พิซซ่า พิซซ่าที่แปลว่าแพงนะคะ เอ่อ เป็นสระอาถูกไหมคะ ก็ต้องผันด้วย อา หรือ อาโย กลายเป็นพิซซ่า หรือว่าพิซซ่าโย นะคะ ต่อไปนะคะ มอกตา มอกตาที่แปลว่ากินนะคะ เอ่อ เป็นสระอถูกไหมคะ ก็ต้องผันด้วย อ หรือว่า อโย กลายเป็นมอกอ หรือว่ามอกอโย นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว อิตตะ อิตตะที่แปลว่ามีนะคะ เป็นสระอีถูกไหมคะ ก็ต้องผันด้วย อ หรือว่า อโย กลายเป็น อิสซอ หรือว่า อิสซอโย นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทบทวนสั้นๆกันประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรากลับมาดูการผัน ตัวรือที่ไม่เป็นไปตามกฎของเรากันค่ะ เวลาเราเจอคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัวรือเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปสนใจตัวรือค่ะ ให้เราดูตัวที่อยู่ข้างหน้ารือก่อน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าทารือตะ ทารือตะที่แปลว่าต่างหรือว่าแตกต่างนะคะ เรายังไม่ต้องไปสนใจตัวรือนะคะ ให้เราสนใจตัวข้างหน้าก่อน ซึ่งก็คน ซึ่งก็คือตัวตะ ถูกไหมคะ ตะ ตาคือสระอะไร ก็คือสระอาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องผันด้วย อา หรือว่า อาโยนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จิรุตะ จิรุตะที่แปลว่าแทงหรือว่าทิ่มนะคะ เวลาเราผันเนี่ยเราก็ต้องดูตัวที่อยู่ข้างหน้ารือใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือตัวจี้ จี้ถูกไหมคะ สระอีต้องผันด้วยตัวอหรือว่าอโยนั่นเองค่ะ พอเข้าใจหลักอันนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจหลักการผันตัวรือที่ไม่เป็นไปตามกฎได้ง่ายขึ้นค่ะ มีกฎอยู่ง่ายๆแค่สองข้อเท่านั้นเอง ไปดูรายละเอียดกันนะคะ ข้อแรกก็คือ เมื่อคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยรือเนี่ยตามด้วยไวยากรณ์ ที่ขึ้นต้นด้วย อา นะคะ ให้เพิ่มตัวสะกดรีอือเข้าไปข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวราเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ฟังแบบนี้อาจจะงงนะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ แล้วจะเข้าใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ทารุตะ ทารุตะที่เราพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมคะ แปลว่าต่างหรือว่าแตกต่าง ให้ดูตัวข้างหน้ารือ ตัวข้างหน้ารือเป็นตา สระอา ก็ต้องผันด้วย อา หรือ อาโย ถูกไหมคะ ให้เราเติมตัวตัวสะกดรีอือเข้าไปข้างหน้า แล้วก็เติมตัวราเข้าไปอีกตัวหนึ่งถูกไหมคะ ก็กลายเป็น ทัลลา ทัลลา หรือว่าทัลลาโย ทัลลาโย แบบนี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ โมรุตะ โมรุตะที่แปลว่าไม่รู้นะคะ ตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้ารือคือตัวอะไร ตัวโมถูกไหมคะ สระโอ ก็ต้องผันด้วย อา หรือว่า อาโย กลายเป็น มลละ มลละ หรือว่า มลลาโย มลลาโย เห็นไหมคะ เติมตัวสะกดรีอือเข้าไปข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เติมด้วยตัวราเข้าไปอีกตัวหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ปารุตะ ปารุตะที่แปลว่าเร็วนะคะ ตัวข้างหน้ารือคืออะไร คือตัวป้าถูกไหมคะ สระอา ก็ต้องผันด้วยอาโย หรือว่าอา กลายเป็นปัลละ หรือว่าปัลลาโย แบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือเมื่อคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัวรือนะคะ ตามด้วยไวยากรณ์ที่ขึ้นต้นด้วยอ แล้วแล้วก็ให้เติมตัวสะกดรีอือเข้าไปด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เพิ่มตัวรอเข้าไปอีกตัวหนึ่ง หลักการเดียวกันกับข้อแรกเลยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นูรุตะ นูรุตะที่แปลว่ากดนะคะ ตัวข้างหน้ารือคืออะไร ก็คือนูใช่ไหมคะ สระอูก็ต้องผันด้วยอหรืออโย กลายเป็นนุลลอ นุลลอ หรือว่านุลลอโย นุลลอโย เห็นไหมคะ เพิ่มตัวสะกดรีอึลแล้วก็เติมตัวรอเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ถูกไหมคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 부르다 부르다ที่แปลว่าเรียกหรือว่าร้องนะคะ 부르다ตัวข้างหน้า르คือ 부ถูกไหมคะ ก็ต้องผันด้วยอหรือว่าอโยกลายเป็น 불러 불러หรือ 불러요 불러요แบบนี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 흐르다 흐르다ที่แปลว่าไหลนะคะ 흐르다ตัวข้างหน้าตัว르คือฮือสระอือถูกไหมคะ ก็ต้องผันด้วยอหรืออโยกลายเป็น 흘러 흘러หรือว่า 흘러요ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับหลักการผันตัว르ที่ไม่เป็นไปตามกฎ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราแค่ต้องจำกฎง่ายๆแค่สองข้อเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะสามารถผันคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว르ได้อย่างถูกต้องค่ะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ